สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม zacknowbody นะครับ ก็ วันนี้เนี่ยมาเจอกัน ขอแบบเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ เพราะว่า เอ่อช่วงที่ผ่านมาก็ทำ คลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีการเงิน นะ เรื่องของออสเตรเลียมาเยอะมากๆ แล้วก็ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเนี่ยฮะ ถึงกูไม่ใช่ครูแนะแนวเนี่ยเอาไว้นะครับ แต่ว่าห่างหายมาสักพักหนึ่งละ เอ่อ ผมอยากพูดถึงไอ้หัวข้อคอนเทนต์เนี่ยฮะไอ้ถึงถึงกูไม่ไม่ใช่ครูแนะแนวเนี่ยทำไมถึงเป็นชื่อนี้ เพราะว่า ผมมองว่า ทุกๆคนนะครับ รวมทั้งตัวผมด้วยเนี่ยนะ ทุกคนมีประสบการณ์ มีมุมมอง มีแนวคิด มีทัศนคติที่ อาจจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะ แล้วโซเชียลมีเดียเนี่ย YouTube หรือ Facebook ต่างๆ มันก็เป็นช่องทางที่ทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ ให้กันได้นะครับ บางครั้ง การฟังคำบอกเล่าหรือว่าประสบการณ์จากคนอื่นเนี่ยมันก็สามารถเป็นแนวทางให้กับชีวิตของใครหลายๆคนได้เช่นกันนะครับ ผมก็เลยตั้งชื่อหัวข้อเอาไว้แบบนี้ครับว่า ต้องบอกว่าตั้งชื่อรายการนะว่าถึงกูไม่ใช่ครูแนะแนวนะก็สามารถนะที่จะ แนะนำนะฮะบางเรื่อง บางประสบการณ์ให้กับ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆได้เหมือนกันนะครับเราไม่จำเป็นต้องรอให้แบบ ไปไปเรียนกับครูแนะแนวหรือว่าต้องไปหา เอ่อ ที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยเพียงเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมว่ายุคนี้เป็นยุคของ ข้อมูลข่าวสารน่ะมันสามารถที่จะแบบหา ข้อมูลเหล่านี้ได้จากสื่อต่างๆได้ทุกวันตลอดเวลาเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าวันนี้คุณใช้ เทคโนโลยีในมือคุณเนี่ยยังไงนะคุณดูอะไรในโทรศัพท์มือถือของคุณคุณดูอะไร ในแต่ละวันมันก็มีผลกับชีวิตคุณแบบนั้นแหละ นะครับผมก็เลยตั้งใจทำ ทำไอ้คอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับ ก็เวลามีอะไรที่อยากจะพูดก็จะเอาเอามาเอามาพูดก็แล้วกันเนาะอาจจะทำได้ไม่บ่อยมากนะครับวันนี้ผมอยากพูดเรื่องของจงใช้ชีวิตให้มีความสุขครับในโลกที่ไม่ได้ใจดีกับทุกคน เพราะอะไรถึงอยากจะพูดเรื่องนี้คือตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วก็คือสองห้าหกสี่เนี่ยนะฮะมันก็จะมี เหตุการณ์นะฮะในเรื่องของพระ ที่เราค่อนข้างจะแบบเฮ้ยรู้จักกันเป็นเป็นอย่างดีนะฮะนับถือนะไม่ไม่ว่าจะเป็นมหาไพวันหรือว่า พระมหาสมปองนะครับซึ่งตอนนี้สึกแล้วเป็นทั้งทิศไพวันนะฮะทิศเอกหรือว่าหรือว่า พี่สมปอง นะครับ แล้วมันก็มีกระแสโหเยอะมากเลยฮะตั้งแต่ท่านสึกกันมาตั้งแต่เขาสึกกันมานะฮะเออสึกแล้วเนาะเป็นคนธรรมดาละคือพอเป็นคนธรรมดากันแล้วเนี่ย หลายคน ทำใจรับไม่ได้หลายผมเห็นนะในกระแสโซเชียลต่างๆมีการคอมเมนต์ต่างๆนะครับ รับไม่ได้นะยังไม่ชิน คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ผมว่า นี่เป็นเรื่องนึงนะที่น่าน่าหยิบเอามาพูดถึงมากๆเลย นะครับ คืออย่างแรกเนี่ยนะฮะ คนทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ชีวิตในรูปแบบของตัวเองทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกความสุขให้กับชีวิตของตัวเอง โดยที่เราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งหรือไป เสือก เรื่องของคนอื่นด้วยซ้ำ เราเองเราก็มีสิทธิ์ใช้ชีวิตของเราเองโดยที่คนอื่นก็ไม่ควรจะมายุ่งมาเสือกนึกออกใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะจะทิดเอกหรือทิดสมปองเนี่ยนะฮะ จะทำอะไรก็ตามมันเป็นเรื่องของเขาแล้วครับเพราะว่าเขากลายเป็นบุคคลธรรมดามนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ใช่นักบวชแล้ว เพียงแต่ว่า หลายคนน่ะเขาเรียกอะไรติดภาพคุ้นเคยนะฮะกับภาพพระของทั้งสองคนนะฮะทั้ง ใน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 ขณะที่เป็นมหาสมปองกับพระท่านไพวันนะฮะ คือ อันนั้นเป็นปัญหาของของคนที่ไม่ชินละนึกออกไหมเป็นภาพจำของคนแต่ละคนที่ไม่ชินนะไม่ว่าคุณจะคุณจะจำเขาแบบไหนแต่วันนี้เขาไม่ใช่เขาเป็นคนปกติธรรมดาซึ่ง ยังไม่เคยใช้ชีวิตในทางโลกแบบคนทั่วไปเลยอ่ะบางคนเอออย่าง อย่างทิศสมปองเงี้ยโห บวชมาสามสิบปีได้มั้ง ไม่ได้ใช้ชีวิตในโลกปกติ แบบเราๆเลยฮะซึ่งนานมากแล้ว ถึงแม้จะอยู่ในโลกเดียวกันแต่มันก็เหมือนอยู่กันคนละแบบคนละสังคมไปเลยอย่างเงี้ย หลายอย่างตอนเป็นพระเขาทำไม่ได้เขาก็ต้องมีสำรวมใช่ไหมครับพอสึกมาเขาอยากทำเขาก็ทำได้เขาจะไปกินข้าวตอนไหนจะไปนั่ง ตรงไหนกับใครมีผู้หญิงไหมมีการนั่งตักไหมมันเป็นเรื่องของเขาอ่ะมันเป็นเรื่องที่ ทำไมทำไมคนต้องเอาเวลาเอาอะไรอย่างไปใส่ใจกับเรื่องเหล่านี้ต้องเอาไปนั่งสอดรู้สอดเห็นมาเม้ามอยนินทากัน มันเป็นความสุขเหรอครับมันมันหรือว่ามันเป็นความทุกข์ซะมากกว่า นะครับ เราจะใช้ชีวิตยังไงแล้วมีความสุขผมชอบเอ่อบทสัมภาษณ์นะครับซึ่งผมฟังฟังฟังมานะเกี่ยวกับ ทิดสมปองเนี่ยนะฮะ ผมเรียกพี่ปองได้ไหมเออเกี่ยวกับพี่ปองเนี่ย คือเขาก็พูดว่าเขาอยากใช้ชีวิตที่มีความสุขอะ ถ้าการสึกออกมาแล้วมันทำให้ชีวิตมีความสุขการออกไปทำกิจกรรมต่างๆมันทำให้เขามีความสุขก็ทำไปสิถูกป่ะมันเป็นเรื่องของเขาครับ วันนี้เขายังเลือกแล้วเลยว่าเขาใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขแล้ววันนี้คุณนะฮะคุณที่ฟังอยู่ตอนนี้คุณหลายๆคนที่ ไม่แบบขัดหูขัดตากับการใช้ชีวิตของแต่ละคนของคนอื่นๆที่มันไม่ใช่คุณเนี่ยนะ คุณคุณต้องมาถามตัวเองนะครับว่าวันนี้ คุณต้องใช้ชีวิตยังไงครับให้ตัวคุณเองมีความสุข อืม คือโลกนี้มันไม่ได้ใจดีกับทุกคนหรอกครับ โลกนี้มันมีความไม่เท่าเทียม มันมี การ ไม่เข้าถึงเข้าถึงโอกาสไม่แบบไม่มันไม่เท่ากันอ่ะ มันไม่เท่าเทียมกัน บางคนเกิดมาจน บางคนเกิดมารวย บางคนเกิดมาก็มีพร้อมทุกอย่าง บางคนเกิดมาขาดแคลนทุกอย่างเลย เราเลือกบ้านเกิดเมืองนอนไม่ได้ เราเลือกพ่อแม่ที่จะมาเกิดไม่ได้ แต่เมื่อเราโตมาแล้ว เราควรจะเลือกได้ครับ ว่าเราจะเป็นคนแบบไหน ใช้ชีวิตอย่างไร โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแคร์คนอื่นมากมาย ตราบใดที่คุณไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่น ให้เขาได้รับความเดือดร้อนบาดเจ็บ ล้มตาย ซึ่งจริงๆผมชอบยุคนี้มากนะฮะ ยุคนี้เป็นยุค เป็นยุคที่ทุกอย่างสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วมาก คนมีทางเลือกเยอะมาก เรามี ความรู้อยู่มากมายรอบตัว ศึกษาหาความรู้กันได้เต็มที่ วันนี้เรามี เรามีเพศที่ ชัดเจนเยอะมากๆเลยแบบว่ามันเปิดเผยอะ แอล จี บี ที คิว นะ แล้วก็มีทั้งเพศชายเพศหญิง คนเรามีความชอบที่แตกต่างกันเยอะมาก รสนิยมแตกต่างกันเยอะมากๆนะครับ สิ่งที่เราควรทำ สิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมควร ผมควรจะทำนั่นคือ การยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่คนอื่นเขาเป็นครับ ในความต่าง เราอาจจะรู้สึกไม่ไม่ชินเวลาเราเห็นอะไรที่มันแตกต่างจากเรา แต่เราก็แค่ต้องบอกตัวเองว่า เออ มันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มันต่างจากเรา เขาก็เป็นเขา เราก็เป็นเรา เราไม่จำเป็นต้องไปตั้งคำถามเสมอว่า มึงเป็นงี้ทำไมวะ ทำไมมึงไม่เป็นแบบนี้วะ ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ คือทำไมไม่เป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ย มันเป็นความคิดของคุณเองครับ มันไม่ใช่เรื่องของ มันไม่ใช่เรื่องที่เขาต้องมาคิดแบบคุณ ฉะนั้นเราจะทุกข์หรือจะสุขเนี่ย อยู่ในตัวเราล้วนๆเลย ถ้าคุณมัวแต่ไปมองคนอื่น แล้วคุณก็มานั่งวิจารณ์เขา เก็บเอามาคิดมาอะไรก็ไม่รู้ในตัวคุณเองอ่ะ คุณนั่นแหละที่จะทุกข์ ถูกปะ ฉะนั้นการที่เราจะใช้ชีวิตให้มันมีความสุขในโลกนี้ได้เนี่ย สิ่งสำคัญผมว่าสำหรับผมนะ คือ อยู่กับตัวเองให้มากที่สุดอะครับ ถามตัวเองว่าเราต้องการอะไร เราอยากเป็นแบบไหน เราอยากใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างไร ก็ทำมันไปเลย อย่างที่บอกฮะ ตราบใดที่มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนจนถึงขั้นปางตาย หรือว่า ไปเบียดเบียนเขาอะ ทำไปเถอะ ไม่ว่าคุณจะมีความชอบหรือว่ารสนิยมแบบไหน นะครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าชีวิตเนี่ยเราไม่รู้เลยครับว่ามันจะหมดลงเมื่อไหร่ นาฬิกาชีวิตแต่ละคนไม่เท่ากันเลย เรารู้ว่าเราเกิดวันไหน แต่เราไม่รู้ว่าเราตายวันไหน บางคนนั่งอยู่ด้วยกัน พอแยกออกจากกันก็ตายจากแล้วอ่ะ บางทีมันมันเลือกไม่ได้เลยฮะ วันนี้เรามีโรคต่างๆเกิดขึ้นมากมาย รอบตัวเราไปหมดเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะตายเพราะอะไร ตายเพราะโรคหรือตายเพราะว่า เพราะ เพราะ ที่เราไปรับไอ้เข็มๆเนี่ย ไม่อยากพูดคำนั้น เดี๋ยวมันมีปัญหาโดนแบนอะไรอีก นะครับ อาใช้คำว่ายาได้ไหม เออ เราไม่รู้ว่าเราจะตายเพราะว่าโรคที่มาทำร้ายเรา หรือว่าตายเพราะยาที่มาพยายามรักษาเรา อืม หลายคน ใช้ชีวิตเหมือนกับว่ามีวันพรุ่งนี้อยู่ตลอดเวลา ใช้ชีวิตแบบเผาเวลาทิ้งเล่นๆนะครับ หลายคนคิดว่า ชีวิตมัน ไร้ค่าอะไรอย่างเงี้ย หลายคน ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ การบงการของคนอื่น ทั้งชีวิตเลย บางคนติดอยู่ในกรอบ บางคน ติดอยู่ในกฎระเบียบบางอย่าง ทั้งที่จริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยเกิดมา มีทางเลือกนะครับ เรามีทางเลือกเราจะเป็นใครก็ได้ ทำอะไรก็ได้ จะเป็นคนใส่แบบไหนก็ได้ เราเลือกได้หมดเลย เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิต เพื่อ เพื่อมีความสุขอะ เพื่อที่จะ สร้างบางอย่างหรือทิ้งบางอย่างเอาไว้บนโลกนี้ก่อนที่จะจากโลกนี้ไป ฉะนั้นทุกเวลาทุกนาทีมันมีค่าจริงนะฮะ วันนี้คุณเสพเวลาของคุณเนี่ยมาก น้อยแค่ไหนแต่ละวัน ทำให้มันมีค่ามากน้อยแค่ไหน คุณมีความสุขกับตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนแต่ละวัน คุณลืมเรื่องนี้ไปแล้วหรือเปล่า หลายคนเกิดมาเนี่ย บางคน วันๆเอาแต่ เรียนทำงานหาเงิน แน่นอนครับมันต้องหาเงินมันต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ถูกไหม แต่ผมอยากจะเตือนสติทุกคนว่าผมเองก็ต้องทำงานหาเงินต้องหาเงินมาเลี้ยงท้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แต่เราก็ต้องไม่ลืมที่เราจะมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตของเราครับว่าเราต้องการทำอะไร มีเป้าหมายจะไปทางไหนความสุขเราคืออะไรแต่ละวันเราต้องตักตวงมันให้ได้ นะครับ อย่าแบบ อย่าแบบเขาเรียกอะไรอ่ะวันนี้ต้องทำงานหนักๆเพื่อที่จะมีความสุขในวันข้างหน้าไอ้วันข้างหน้าคือวันไหนมาถึงเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยนะครับฉะนั้นถ้าคุณมีความสุขได้ตั้งแต่วันนี้ตอนนี้ในขณะที่คุณกำลังทำเพื่อไปถึงเป้าหมายนั้นได้เนี่ยสุขมันทุกวันพอไปถึงแล้ว โอ้โหมันก็ยังสุขอยู่อะ และเมื่อเมื่อถึงแล้วคุณจะได้มีเป้าหมายต่อต่อไป ที่คุณจะได้มีความสุขต่อต่อไปเรื่อยๆนึกออกไหมฮะถ้าคุณให้ความสุขเป็นเป้าหมายในชีวิตคุณด้วยในแต่ละวันเนี่ย ชีวิตทุกวันจะมีความหมายครับเพราะผมเคยเห็นบางคนที่เขามีเป้าหมายเป็นเป็นบางอย่างเป็นอาชีพเป็นสิ่งของเป็นเงินเลยก็ตามเนี่ย พอเขาได้เป้าหมายเป้าหมายนั้นมาแล้วอ่ะเมื่อถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าชีวิตเขารู้สึกมันว่างเปล่าครับมันว่างเปล่า บางคนรู้สึกว่าเออมีแล้วยังไงต่อวะสำเร็จแล้วยังไงต่อวะกูทำไปเพื่ออะไรกูทำเพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็นหรอ คือเขารู้สึกว่ามันมัน มันไม่รู้จะยังไงต่อหลายคน ก็ เละเทะไปเลยครับชีวิตมีนะฮะคนสำเร็จหลายคนที่สุดท้ายชีวิตก็เละเทะนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนต่อเพราะมันถึงจุดที่เขาต้องการแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะไม่อยากให้หลายๆคนเป็นแบบนั้น อยากให้เรามีเป้าหมายต่อๆไปในชีวิตเราอย่างน้อยถ้าคุณมีความสุขเป็นเป้าหมายในชีวิตเมื่อถึงวันนั้นที่คุณถึงเป้าของคุณในเรื่องของการงานแล้วเรื่องของเงินแล้วเนี่ย คุณก็แค่ต้องทำ ทุกวันให้มีความสุขเพราะนั่นคือเป้าหมายของคุณเหมือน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 เดิมทุกๆวันนั่นผมว่านั่นเป็นสิ่งที่ perfect มากถ้าเกิดว่าคุณทำได้เอาสิ่งที่ใกล้ตัวสุดเป็นเป้าหมายนั่นคือเรื่องของความสุข ความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกันครับอาจจะเป็นแบบเออในเมื่อไม่รู้จะไปทำอะไรรวยแล้วใช่ไหมสำเร็จแล้วก็ ใช้ชีวิตที่ความสุขอย่างไรดีล่ะอ๋อต้องอยู่กับพ่อแม่หรือว่าต้องอยู่กับแฟนหรือว่าต้องไปกินอันนั้นไปเที่ยวอันนี้นั่นแหละฮะนั่นคือการ ใช้ชีวิตให้เรามีความสุขในแบบที่เราต้องการในทุกวัน เมื่อคุณทำได้นั่นแปลว่าคุณสำเร็จแล้วเป้าหมายของคุณแต่ละวัน เมื่อนอนหลับแล้วตื่นขึ้นมา เราก็มีเป้าหมายใหม่ครับในการที่จะใช้มันให้มีความสุข ในแต่ละวันเห็นไหมทุกวันมีเป้าหมายใหม่หมดเลย เอาแค่ แค่เนี้ยแต่ละวันก็ไม่ว่างแล้วนะถ้าเกิดว่าคุณมีเป้าหมายว่าคุณจะต้องกินอาหารประเภทนี้คุณชอบสรรหา อะไรอะ ชอบทำกิจกรรมบางอย่างชอบ สร้างผลงานชอบอะไรก็ตามนั่นน่ะแค่เนี้ยชีวิตมันก็ไม่ว่างแล้วครับ คำว่าเป้าหมายไม่ได้แปลว่าต้องมีแต่เรื่องใหญ่ๆเท่านั้นนะเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เป็นเป้าหมายได้เหมือนกันอย่างเช่นวันนี้เราจะต้องฝึก ทำอาหารให้คนที่บ้านเราทานบ้างให้ได้อะไรเงี้ยเมนูนี้พรุ่งนี้เมนูนั้น <coughs> อีกวันหนึ่งเมนูนี้อะไรเงี้ยหรือว่าคุณต้องแบบ เฮ้ยเราต้องแบบไป ไปเสาะหาของสิ่งนี้ให้ได้อะไรประมาณนี้ฮะนี่คือการ <coughs> มีเป้าหมายแบบเล็กๆกลางๆใหญ่ๆมีให้มันหมดครับ แล้วชีวิตคุณมันจะไม่มีคำว่า ว่างเปล่า ไม่หลงทางอ่ะเอาง่ายๆมีเป้าหมายแล้วไม่หลงแน่นอนนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากที่จะ เตือนสติใครหลายๆคนนะโดยเฉพาะน้องๆเด็กรุ่นใหม่ๆหลายคนที่ ต้องเรียกว่าไงโชคไม่ดีเหมือนกันนะเกิดมาในยุคนี้ก็เจอโควิดเลย จะใช้ชีวิตแบบเด็กสมัยก่อนก็ไม่ได้จะออกไปเล่นกับเพื่อนๆไม่ได้แล้วเด็กยุคนี้ต้องมีอะไร เรียนที่หน้าจอคอมใส่หน้ากากอนามัยล้างมืออะไรอย่างเงี้ยไปโรงเรียนก็ไม่ได้ลำบากนะครับต้องเรียนออนไลน์ตลอดเวลา คือการเข้าสังคมมันก็จะแบบแตกต่างออกไปกับกับคนรุ่นรุ่นก่อนๆหรือรุ่นผมอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าเห็นใจแล้วนะฮะ อืมไหนต้องเรื่องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนี่เป็นเรื่องที่ต้องทุกคนต้องปรับตัวเหมือนกันหมดอะไม่ว่าจะเป็นผม หรือเจเนอเรชันที่โตมาก่อน หรือคนอายุเยอะแล้วแก่แล้วหรือเด็กรุ่นใหม่ๆก็ตาม เราทุกคนต้องปรับตัวหมดนะครับเราทุกคนต้อง พยายาม เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาแล้วก็ พยายามใช้ชีวิตที่มีความสุขด้วยในในในยุคที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงแบบนี้ <coughs> คือทำไมผมต้องย้ำเรื่องของความสุขครับ นั่นเพราะว่ารอบตัวผมตอนนี้ผมเห็นหลายๆคนนะ ใช้ชีวิตอย่างไร้ความสุขอะ บางคนรู้สึกว่าชีวิตน่าเบื่อมาก มันว่างเปล่า มันท้อแท้ มันสิ้นหวัง เจอแต่อุปสรรคต่างๆ ต่างๆมากมายเลย ตั้งแต่มีโควิดเข้ามา ตกงาน หาเงินลำบาก เป็นหนี้เป็นสิน นู่นนั่นนี่สารพัดครับ จริงๆความทุกข์ในชีวิตเรามันมีมาประเดประดังเข้ามาเยอะมากนะ ที่มันพยายามจะทำให้เราทุกข์เนี่ย ฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะมีเวลาไปสนใจเรื่องชาวบ้านด้วยซ้ำ เอาแค่สนใจเรื่องตัวเองเนี่ยก็เยอะแล้วใช่ไหม หลายคนที่เจอปัญหาเหล่านี้ เขาจัดการกับความเครียดไม่ได้ มันสะสมสะสมสะสมกลายเป็น ก้อนมหึมาอยู่ในตัวเขา สุดท้ายหลายคนก็กลายเป็นโรคซึมเศร้าบ้าง เป็น โรคเครียดต่างๆมากมาย นะครับ ซึ่ง โอเค คนไม่เป็นไม่เข้าใจหรอก นี่ผมผมเชื่ออย่างนั้นเลย คนไม่เป็นไม่เข้าใจ แล้วเวลาเป็นมันเป็นไปโดยที่มันมันเป็นผลของการสะสมมานานๆนะครับ นะ ฉะนั้นอย่างผมผมไม่ไม่เป็น เราก็จะไม่ไม่ได้รู้ซึ้งที่สุดว่าคนที่เป็นเขาจะรู้สึกอะไร นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ทุกคนต้องการความเข้าใจอ่ะ ทุกคนต้องการ ผมเชื่อทุกคนต้องการที่จะมีค่า นะฮะ แล้วก็ได้รับการยอมรับหรืออะไรก็ตาม ทุกคนมีความต้องการส่วนตัวเสมอ แม้มันจะแตกต่างกันนะ ความต้องการแต่ละคนไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน แต่นี่แหละฮะ ที่ผมอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่า ถ้าเรานะฮะใช้ชีวิตให้มันมีความสุขในทุกๆวันได้ โฟกัสกันที่ความสุขด้วย ในระหว่างทางที่คุณจะใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายต่างๆเนี่ย คุณจะมีเป้าอะไรก็ตาม มี มีแผนการอะไรก็ตามเนี่ย อย่าลืมให้ทุกวันนะ คุณต้องมีความสุขอยู่ระหว่างทางด้วย ถ้าทำอย่างนี้ได้ผมเชื่อว่า คนเนี่ยพอมีความสุขมากขึ้นนะครับ มันจะส่งผลดีต่อทุกอย่างฮะ เนาะ คนรอบข้างก็จะรู้สึกดี แล้วตัวเขาเองก็จะรู้สึกดี รู้สึกตัวเองมีคุณค่า รู้สึกชีวิตทุกวันมัน เอ้ย อันนี้ก็นะ มีความสุข อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขายิ้มได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขา เอ่อ รู้สึกแบบมีความสุขได้อะไรเงี้ยนะ ผมว่านี่แหละมันจะทำให้ ปัญหาเรื่องความเครียดต่างๆ ต้นเหตุของโรคต่างๆ มันก็จะลดลง อืม ผมเชื่อว่าการที่เราหลายๆคนเนี่ยหลงลืมนะฮะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข นั่นแหละคือต้นเหตุของปัญหาต่างๆที่จะตามมา ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความกดดันต่างๆที่เกิดขึ้น ความไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตเลย ความเบื่อชีวิต เบื่อหน่ายชีวิตอ่ะ นะฮะ พูดง่ายๆคือสังกตายในแต่ละวันนะฮะ นั่นแหละ นั่น นั่นคือสิ่งที่มันเป็นผลพวงที่เกิดจากการที่คุณลืม ลืมหาความสุขให้กับตัวเองนะครับ จำไว้นะฮะ ไม่ว่าคุณจะมี รสนิยมแบบไหน มันถูกหมดแล้วครับ เอาจริงๆนะ ถ้ามันตราบใดที่ย้ำนะ มันไม่ทำร้ายใคร ถ้าคนถ้าคุณถามว่าแล้วแบบไหนล่ะคือมันทำร้ายคนอื่น บรรทัดฐานนะครับที่มันเป็นหลักมนุษยธรรมอะ ที่เหมือนกันทั้งโลกเนี้ยนะฮะนั่นแหละคือบรรทัดฐานว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องและอะไรคือสิ่งที่ผิดการทำร้ายคนอื่นทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปละเมิดสิทธิบุคคลอื่นนั่นน่ะคือสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้วนั่นคือบรรทัดฐานครับ ไม่มีเหตุผลข้อไหนที่บอกว่าการไปละเมิดสิทธิคนนั้นคนนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นคุณต้องเข้าใจ หลักการ โดยพื้นฐานก่อนถ้าคุณเข้าใจคุณก็จะไม่ไม่ฝ่าไม่ฝ่าฝืนมันอะแล้วนอกนั้นนะ ถ้าคุณทำได้นะแบบว่าไม่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ย อะไรเป็นความสุขของคุณนะคุณทำไปเลยฮะ ทำไปเลยเท่าที่คุณอยากจะทำ นะครับ จริงๆผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเข้ามาเยอะมากเหมือนกัน นะครับโดยเฉพาะช่วงตั้งแต่เริ่มมีโควิดมา สองพันสิบเก้า ปลายๆมาจาก สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ในจนนี้จะเข้า ยี่สิบสอง แล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสอง ต้นๆแล้วเนี่ยนะฮะ เราเจอปัญหากันมาตลอดนะฮะสิ่งที่เราสร้างมาพังทลายหลายรอบ นะครับต้องเริ่มต้นใหม่เสมอผมก็ยังผมก็มีความความรู้สึกเครียดในบางครั้งนะฮะแต่ว่าพอเราเจอปัญหามาบ่อยๆเนี่ยเราก็มีภูมิคุ้มกันมากขึ้นเรามี skill การแก้ปัญหา ได้ดีขึ้น เรารู้กับรู้จักกับการจัดการ ความเครียดในตัวเองนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบโฟกัสหาความสุขครับแล้วอะไรที่เป็นความสุขเนี่ยผมพยายามจะไม่ให้มันขาดเลยในชีวิตผมแต่ละวัน ถ้าผมรู้สึกตัวเองว่าเฮ้ยมันมันมันเริ่มแบบคิดเยอะไปแล้วกับเรื่องบางเรื่องผมต้องปล่อยวางมันลงแล้วผละไปทำอย่างอื่น หาสิ่งที่เป็นความสุขให้ตัวตัวเองมาทำให้มันเต็มที่ก่อน เพื่อที่จะมาเติมไฟให้กับตัวเองครับเพราะการที่เราจะไปเครียดอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยตลอดเวลาเนี่ย มันไม่ช่วยอะไรเลยการที่เราจะมัวไปโฟกัสไปพยายามนั่งคิดโฟกัสอยู่กับมันนั่งพยายามหาทางออกไปเรื่อยโดยที่แบบเราเครียดอ่ะ มันไม่ช่วยอะไรครับคิดอย่างเดียวมันไม่ช่วยให้ปัญหานั้นคลี่คลายบางทีการปล่อยให้มันปล่อยวางกับมันอ่ะ จะดีสักกว่าด้วยซ้ำพอสมองคุณโล่งๆ คุณได้พักผ่อนหย่อนคลายพักผ่อนใช่ไหม พักผ่อนหย่อนคลายที่บอกว่าใช่ <laughs> เออได้ได้พักผ่อนใช่ไหมครับมันก็เหมือนคุณได้เติมพลังเติม energy ของคุณเข้าไปสมองคุณมันก็จะแล่นครับ คุณก็จะคิดหาทางออกได้ง่ายขึ้นเผลอๆคุณจะเจอคนบางคนใครบางคนเนี่ย เข้ามาพอดีในชีวิตคุณในช่วงนั้นแล้วก็ช่วยให้ชีวิตคุณเนี่ยมันผ่านจุดนั้นไปได้จริงๆบางครั้งเนี่ย ชีวิตมันก็เหมือน เหมือนเล่นตลกอ่ะเหมือนถูกบางอย่างขีดเขียนเอาไว้ว่าต้องส่งอันนี้เข้ามาส่งอันนี้เข้ามาในช่วงที่เรากำลังต้องการพอดี นะฮะถ้าใครเคยอ่านหนังสือเรื่องกฎแรงดึงดูดมันก็อาจจะเป็นเรื่องเดียวกันนี่แหละครับก็คือเราคิดอะไรต้องการอะไรมันก็จะได้สิ่งนั้นมาอารมณ์ประมาณนั้น นะ ดังนั้นเนี่ยย้ำเลยนะครับว่าการจะใช้ชีวิตให้มันมีความสุขเนี่ย บนโลกนี้ได้เนี่ย สำคัญเลยคุณต้อง รักตัวเองครับเข้าใจ ในความต้องการของตัวเองก่อนยอมรับในความเป็นตัวเอง นะครับยอมรับในความต่างของแต่ละผู้คน แล้ว โฟกัสครับในการที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองโดยไม่ทำให้ใครเดือดร้อน นะ ความสุขเนี่ยไม่ต้องไปมองหาอะไรหรอกครับ ความชอบของตัวคุณเอง นิสัยสันดานของตัวคุณเองความความหมกมุ่นที่ทำบางอย่างของตัวคุณเองนั่นแหละครับคือความสุข ใกล้ตัวที่สุดแล้ว คุณชอบอะไรคุณ คุณอยากได้อะไรอยากทำอะไรคุณก็ทำในสิ่งสิ่งนั้น ตราบใดที่มันไม่ทำร้ายคนอื่น เก็ตปะ ถ้าทำได้แบบนี้ ทุกๆวันของคุณมันจะ happy อย่างน้อยเลยนะมีความรู้สึกความรู้สึกแบบเฮ้ยดีแน่นอนแต่ละวันนะครับ ต่อให้เราต้องเจออะไรแย่ๆหนักๆแค่ไหน ถ้าเราไม่ลืมที่จะเติมความสุขให้กับตัวเองทุกวัน เชื่อเถอะครับ คุณจะกลายเป็นคนที่จิตใจแข็งแรงมากๆเผลอๆจะเผื่อแผ่ความสุขให้กับคนอื่นได้ด้วยสอนคนอื่นได้ด้วยนะครับแล้วคุณจะไม่ ไม่ถูก เขาเรียกสังคมมันเข้ามาทำร้ายคุณได้นะครับ นะคือถ้าจิตเราแข็งจิตใจแข็งแรงนะครับอะไรก็ทำร้ายเราได้ยากครับจริงๆนะ ดังนั้นเนี่ยผมไม่รู้หรอกนะว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย คุณจะเก็ตมันมากแค่ไหนคุณจะเอาไปลองทำแล้วมันได้ผลแค่ไหนแต่สิ่งที่ผมบอกได้คือว่า ถ้าคุณ เอาไปลองทำดูแล้วมันได้ผลมันก็ดีกับตัวคุณเองแต่ถ้าลองทำไปแล้ว มันไม่ได้อะไรเลย ก็ไม่เสียอะไรเลยฉะนั้นสิ่งที่ควรทำคือการทดลองครับ เราต้องทำตัวเป็นเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ครับคือทดลอง นะฮะถ้าวิธีการนี้มันมันมันดีมัน work ก็แจ็คพอตถือว่าคุณเจอหนทางที่ดีในการใช้ชีวิตครับ ทำไมผมต้องพูดเรื่องเรื่องนี้และย้ำว่า อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตมีความสุขเพราะอะไรก็อย่างผมบอกแล้วครับนอกจากรอบตัวผมเนี่ยผมเห็นคนที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าบ้างป่วยทางจิตใจบ้างอะไรบ้างเนี่ย ผมยังเจอแต่คนที่ชอบพูดว่า เนี่ยก็ตั้งแต่เกิดมาก็ชีวิตอยู่ในกรอบตลอดเวลาเลยไม่เคยออกไปทำสิ่งที่ไม่เคยทำเลยถูกห้ามถูกสั่งตลอดเวลากลัวทำแล้วจะโดนว่ากลัวจะผิดกลัวจะนั่นกลัวจะนี่คือ หลายคนอยู่กับความกลัวอยู่กับอยู่กับการถูกสั่งการห้ามมาทั้งชีวิตจนจนกลายเป็นคนที่แบบ มันเป็นคนที่แบบเหมือนถูก ขังเอาไว้อะ จะว่าเชื่องก็ไม่เชื่องอะแต่ว่า กลายเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองไปเลยครับ จริงนะหลายคนผมเห็นผมเจอนะเจอสัมผัสสัมผัสเยอะมาก แล้วก็ได้นั่งคุยกันเขาก็ระบายให้ฟังเนี่ย ผมรู้สึกเฮ้ย คนไทยมีแบบนี้เยอะมากนะครับ เพราะว่าสังคมไทยเราเลี้ยงลูกมาเนี่ยห้ามตลอด ห้ามนั่นห้ามนี่ อย่าทำอันนั้นอย่าทำอันนี้ อันนี้ไม่ดีอันนี้ห้ามทำต้องเดินไปทางนี้ต้องทำอาชีพนี้ต้องเรียนอันนี้ต้องคิดแบบนี้ต้องมีแฟนแบบนี้ต้องเฮ้ยเนี่ยมันคือสิ่งที่ เป็นต้นเหตุของหลายๆปัญหาเลยนะ จริงๆมันถูกสะสมมาตั้งแต่เด็กๆอะครับ จริงๆ แต่ผมอะผมเองผมอาจจะโชคดีตรงที่ว่า ผมไปอยู่หอตั้งแต่เด็ก ผมห่างพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก ผมเรียนรู้ที่อยู่กับตัวเองตั้งแต่เด็ก ถึงแม้จะไปเจอกฎระเบียบของหอพัก แต่ผมก็เรียนรู้ที่จะแหกกฎ ทุกสังคมที่ผมไปอยู่ผมเรียนรู้ที่จะแหกกฎด้วยตัวผมเอง เพราะผม ผมโฟกัสที่ความชอบความต้องการของตัวเองเป็นเป็นสำคัญเสมอ ซึ่งมันก็แน่นอนผมผมถูกมองใน จากผู้หลักผู้ใหญ่ว่าเราเป็นเด็กที่แบบดื้อนะก้าวร้าวเรา เอาทำตามใจตัวเองเสมออะไรเงี้ยเราไม่ทำตามกฎระเบียบเลยไม่รู้จัก วินัยเลยอะไรเงี้ย เราจะถูกมองในแง่ไม่ดีเสมอฮะแต่ทางกลับกัน มันทำให้ผมมีความสุขมาก เพราะผมไม่ได้ทำร้ายใครนึกออกใช่ไหมผมก็แค่แหกกฎอย่างเช่นเขาห้ามเขาห้ามตัดผมเอาไว้ผมยาวเราจะไว้ผมอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นเรื่อง ไม่รู้สิ หลายคนไม่กล้าทำ แต่ผมก็ทำไปแล้วมันก็เหมือนแบบ คนที่อยู่ในกฎมาตลอดนะเวลาเขาจะทำอะไรที่มันแหกกฎเนี่ยมันก็จะแบบตื่นเต้นอ่ะมันจะแบบเฮ้ยทำแล้วยังไงวะรู้สึกยังไงวะนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะฮะแต่พอได้ลองทำไปครับสักครั้งสองครั้งสามครั้งมันจะเริ่มเออก็ทำได้นี่หว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบน่ากลัวนะครับ ขอขอแค่ ขอแค่ยืนหยัดครับ ที่คุณจะเป็นตัวเองยืนหยัดที่คุณจะทำในสิ่งที่คุณต้องการจะทำ ยืนหยัดครับไม่ว่าครั้งแรกที่คุณลองทำมันจะรู้สึกยังไงก็ตามให้ยืนหยัด มั่นคงที่จะทำมันต่อครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ ถ้าทำแล้วมันดีทำต่อไปถ้าทำแล้วมันไม่ใช่ หยุดทำ แล้วไปลองทดลองสิ่งใหม่ๆ เข้าใจปะเราก็ไม่ฝืนไง ถ้าอะไรที่มันทำแล้วมันใช่มันดีก็ทำไปเลยไม่ใช่ก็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 หยุดแล้วก็ เลิกซะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ คุณไม่จำเป็นต้องไปลองอะไรที่มันแย่ๆนะอย่างอบายมุขต่างๆสิ่งที่มันอันตรายต่อร่างกายคุณเนี่ยไม่ต้องไปลองก็ได้นะฮะ เข้าใจใช่ปะผมบอกไปแล้วว่าอะไรที่ดีมันก็คือดีอะไรไม่ดีมันคือไม่ดีคุณไม่สามารถไปบังคับให้สิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ดีได้ ฉะนั้นอย่าไป อย่าไปพยายามแบบ ทำเรื่องที่มันเลวร้ายจนทำลายตัวเองทำลายคนรอบข้างอันนี้ไม่เอานะครับ ความสุขมันก็ต้อง ต้องทำให้ตัวเอง ดีขึ้นด้วย เน้นที่ตัวเองนะตัวเองดีขึ้นด้วย คนอื่น ไม่ดีขึ้นไม่แย่ลงเอาเป็นว่าอย่าอย่าอย่าไปอย่ามายุ่งกับเราก็พอแค่นั้นเองนะฮะโฟกัสที่ตัวเราเอง นะเอาเป็นว่า เชื่อไม่เชื่อนะครับหรือว่าฟังแล้วมันรู้สึกเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไงก็ตามก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้นะครับใน YouTube นี่แหละนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยถ้าชอบก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้ฟังกันบ้างนะครับมันอาจจะเป็นมุมมองนึงประสบการณ์นึงของผมซึ่งอาจจะไปสะกิดใจใครสักคนได้หรือว่าไปเตือนสติบางคนได้ไปสอนใจบางคนได้ ก็จะถือว่า ผมก็คงจะรู้สึกดีครับที่ที่ประสบการณ์ตัวเองคำคำพูดตัวเองมันมันช่วยใครได้บ้างนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะใช้ชีวิตใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะแล้วก็หวังว่า หลายคนที่กำลังแบบไปไปพยายามแบบไม่พอใจเรื่องของทิศทิศปองนะพี่ปองกับกับกับน้องเอกเนี่ยนะครับที่เขาเป็นคนธรรมดาแล้วเนี่ย ว่าต้องทำตัววางวางตัวแบบเฮ้ยให้มันสุขุมหน่อยวางตัวดีเป็นหน่อยอะไรเงี้ยอย่าไปยุ่งกับเขานะเขาจะเขาจะเฮฮาปาจิงโกะอะไรก็เรื่องของเขาแล้วเพราะเขาเป็นคนธรรมดาแล้วเขาไม่ใช่พระ ไม่ใช่พระแล้วไอ้อดีตมันคืออดีต ถ้าคุณไปย้อนดูคลิปเขาตอนเป็นพระนะคุณก็ก็ดูไปตามนั้นแต่ไม่ต้องมาอินถึงตอนนี้ตอนนี้เขาไม่ใช่แล้วเขาเป็นคนธรรมดา นะครับเอาจริงคนธรรมดาที่สามารถที่จะแบบ กอดคอกันได้แล้วอ่ะนะครับเออมันมันเป็นเรื่องปกติ ฉะนั้น ใส่ใจตัวเองเถอะนะแทนที่จะไปมองเรื่องคนอื่นนะครับ ก็วันนี้ก็ถึงกูไม่ใช่ครูแนะแนวนะฮะก็หวังว่าจะ เป็นประโยชน์กับทุกคนนะเรื่องที่ผมเอามาพูดนะครับก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกวันนะครับอยู่กับตัวเองอยู่กับ เป้าหมายในชีวิตของตัวเองอยู่กับกิจกรรมแต่ละวันของตัวเองรู้คุณค่าในทุกวันทุกเวลาที่เรามีอยู่นะครับบนโลกนี้เพราะว่าเราไม่รู้เลยครับว่า วันพรุ่งนี้เนี่ย จะมาถึงหรือเปล่านะทุกคน ไม่มีทางรู้ได้ครับว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับยังไงก็ใช้ชีวิตวันนี้ตอนนี้เวลานี้ให้มันดีที่สุดก็แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คราวหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ